กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหรพัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรลูกอาจารย์พัฒนานะคะ คลิปนี้เราพูดถึงดาวจันทร์โดยเฉพาะค่ะ มาดูกันว่าในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 สิงหาคม 2568 ดาวจันทร์จะส่งผลต่อชีวิตและอารมณ์ของท่านอย่างไรบ้าง วันที่ 16 กับ 17 สิงหาคม ดาวจันทร์สถิตณราศีพฤษภ คืออยู่ในเรือนปัตตนิและได้ตำแหน่งอุดนะคะ ก็จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีพิจิกมีความโดดเด่นในเรื่องความสัมพันธ์ค่ะ คู่ครองคนรักของท่านจะอารมณ์ดีหัวไว แต่ก็จะมีความเปลี่ยนใจได้ง่ายนะคะ และการที่มีดาวมฤตยูร่วมด้วยเนี่ยก็น่าจะทำให้ความรู้สึกหรือว่าอารมณ์ของดาวจันทร์มีความไม่แน่นอนค่ะ ความสัมพันธ์จะมีลักษณะขึ้นขึ้นลงลงไม่คงที่ ถึงแม้จะมีความสุขมีความโดดเด่น แต่ก็อาจจะมีความกังวลหรือความไม่มั่นใจเกิดขึ้นได้ค่ะ ดังนั้นในช่วง2วันนี้นะคะ ขอให้ท่านใช้โอกาสที่ดีในการสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น แต่ก็ขอให้ใช้ความอดทนในการรับมือกับอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงด้วยค่ะ วันที่ 18 ถึงวันที่ 20 สิงหาคม ดาวจันทร์สถิตณราศีเมถุน คืออยู่ในเรือนมรณะค่ะ ก็ อาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตที่ไม่คาดคิดนะคะ เช่นชาวลัคนาราศีพิจิกบางท่านได้รับมรดกจากบุคคลเพศหญิง หรือว่าได้รับข่าวบางอย่างเกี่ยวกับคนใกล้ชิด หรือท่านจะได้ รู้จักกับคนเพศหญิงที่มีความเชื่อในสิ่งลี้ลับ หรือว่าเรื่องที่เหนือธรรมชาติค่ะ นอกจากนี้การที่มีดาวพฤหัสร่วมด้วยเนี่ย ก็ จะทำให้ท่านมีความมั่นใจก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ คือถึงแม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่ ไม่ได้สบาย ท่านก็ยังมีความมั่นใจอยู่ในขณะที่ดาวศุกร์ก็จะช่วยเพิ่มเสน่ห์ช่วยเพิ่มความอ่อนโยนเพิ่มความสามารถในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงทำให้ท่านสามารถหาทางออกได้ดีค่ะ อย่างไรก็ตามการที่มีดาวพระเกตุอยู่ร่วมด้วยนะคะ ก็จะส่งผลให้ดาวจันทร์มีความไม่แน่นอน มีความเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะคะ ดังนั้นก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจเรื่องสำคัญค่ะ วันที่ 21 กับ 22 สิงหาคม ดาวจันทร์สถิตณราศีกรกฎ คืออยู่ในเรือนสุภะและได้ตำแหน่งเกษตรนะคะ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีพิจิก 2 วันนี้มีความเข้มแข็งมีความมั่นคงในเรื่องของ ปรัชญาชีวิต ความเชื่อการเรียนรู้นะคะ ท่านมีเกณฑ์จะได้รับข่าวสารจากบุคคลเพศหญิงที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดน หรือตัวท่านเองก็มีเกณฑ์จะได้ เดินทางไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดน มีการเดินทางทางน้ำ หรือบางท่านก็จะได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งเพราะบุคคลเพศหญิงค่ะ นอกจากนี้การที่มีดาวพุธสถิตอยู่ร่วมด้วยก็จะทำให้ท่านมีความคิดที่รวดเร็ว มีความชาญฉลาดในการศึกษาหาความรู้ ส่งผลให้การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งการสื่อสารกับผู้คนในต่างถิ่นต่างแดนจะราบรื่นและเกิดประโยชน์ค่ะ ก็ขอให้ใช้ช่วง2วันนี้เป็นช่วงเวลาที่ สนับสนุนท่านในเรื่องของการศึกษาในเรื่องของการเดินทางนะคะ วันที่ 23 กับ 24 สิงหาคม ดาวจันทร์สถิตณราศีสิงห์คืออยู่ในเรือนกัมมะค่ะ ทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกมีความสัมพันธ์ มีความได้ข้องเกี่ยวกับผู้คนจำนวนมากนะคะ และท่านก็จะเป็นที่นิยมของผู้คน ท่านจะมีเกียรติในการทำงานเป็นพิเศษค่ะ และการที่มีดาวอาทิตย์อยู่ร่วมด้วยก็จะยิ่งทำให้ท่านมีความมั่นใจ มีความโดดเด่นในการทำงาน เป็นผู้นำ ได้รับความเคารพจากเพื่อนร่วมงานนะคะ การทำงานเนี่ยมีเกียรติมีศักดิ์ศรีสามารถสร้างชื่อเสียงที่ดีให้กับท่านได้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นช่วง2วันที่ดีมากสำหรับการแสดงความสามารถในการทำงานนะคะ ท่านจะได้รับการยอมรับมีโอกาสก้าวหน้าในอาชีพค่ะ วันที่ 25 กับ 26 สิงหาคม ดาวจันทร์สถิตณราศีกันคืออยู่ในเรือนลาภะและยังได้ ตำแหน่งราชาโชคบวกกับตำแหน่งปทุมเกณฑ์ด้วยนะคะ โอ้ถือว่าเป็น2วันที่ดีมากสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ เพราะว่าท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้คนอย่างไม่คาดคิด ท่านจะเป็นที่รักของผู้คนนะคะ แหมเรียกว่าเป็นขวัญใจมหาชนก็ได้ค่ะ จะได้รับประโยชน์จากการคบหากับเพื่อนฝูง จากการเข้าสังคมหรือว่ากับคนที่มีอายุน้อยกว่านะคะ นอกจากนี้การที่มีดาวอังคารสถิตอยู่ร่วมด้วย ก็ยิ่งจะทำให้ท่านมีความแข็งแกร่ง มีความกล้าหาญในการสร้าง connection ค่ะ ท่านจะเป็นผู้นำในกลุ่มเพื่อน แล้วก็กล้าที่จะขอความช่วยเหลือเมื่อจำเป็นนะคะ การทำงานร่วมกับผู้คนเนี่ยท่านจะทำอย่างมีพลังมีความมุ่งมั่นมากๆค่ะ ช่วง2วันนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมากสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกสำหรับการสร้างเครือข่ายใหม่ๆ การขยายความสัมพันธ์นะคะ การคบหาสมาคมต่างๆจะทำให้เกิดประโยชน์กับท่านอย่างแท้จริงค่ะ วันที่ 27 ถึง 29 สิงหาคม ดาวจันทร์สถิตณราศีตุล จังหวะนี้ดาวจันทร์โคจรเข้าสู่เรือนวินาศนะคะ ก็อาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยถูกตั้งตนเป็นศัตรูหรือว่ามีทุกข์จากบุคคลเพศหญิงนะคะ หรือบางท่านก็จะได้เกี่ยวข้องกับคนที่อยู่ในโรงพยาบาลหรืออยู่ในสถานที่ปกปิดเร้นลับค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ฝากให้ระวังว่า ความรู้สึกของท่านในช่วง3วันนี้อาจจะมีความ หมองๆมีความเศร้าๆหรือมีความหดหู่นะคะ หรือก็อาจจะ ถูกเข้าใจผิดหรือว่าถูกใส่ร้ายนะคะ การแก้ปัญหาจะต้องใช้ความอดทนใช้ความรอบคอบนะคะ ให้ใช้วิธีการที่อ่อนโยนและชาญฉลาดค่ะ ขอให้ระมัดระวังการยุ่งเกี่ยวกับเรื่องลับๆหรือความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนหลีกเลี่ยงการเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่อาจจะก่อให้เกิดความเข้าใจผิด ให้ใช้ช่วงเวลานี้ในการพักผ่อนและทำจิตใจให้สงบค่ะ วันที่ 30 กับ 31 สิงหาคม ดาวจันทร์สถิตณราศีพิจิก คืออยู่ในเรือนตนุนะคะ แต่เนื่องจากดาวจันทร์ได้ตำแหน่งนิจดังนั้นก็คือว่า ท่านมีเกณฑ์จะได้พบปะกับคนรู้จักมักคุ้นโดยเฉพาะญาติหรือว่าคนรู้จักที่เป็นผู้หญิงนะคะ แต่ว่าการที่ต้องไปเกี่ยวข้องกับผู้คนจำนวนมากเนี่ยก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกรู้สึกเหนื่อยหน่าย หรือว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิตความเป็นอยู่ในช่วง2วันนี้ก็ไม่เป็นไปตามใจของท่านค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกมีเกณฑ์ว่าจะมีความหม่นหม่นหมองหมองนะคะ ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง จะทำอะไรจะแสดงออกอะไรก็เหมือนขาดพลังนะคะ หรือบางท่านก็อาจจะต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ ดังนั้นก็ขอให้ใช้ช่วงเวลา2วันนี้พักผ่อนเพื่อฟื้นฟูพลังกายและจิตใจค่ะ ทั้งนี้การพยากรณ์ทั้งหมดนี้อิงจากหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ ถ้าจะใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณและความรอบคอบควบคู่ไปด้วยค่ะ ก่อนจากกันฉัตรขอฝากเกร็ดความรู้เรื่องการเสริมบารมีจากการบูชาพระพุทธรูปประจำดาวจันทร์นะคะ พระพุทธรูปประจำดาวจันทร์คือพระพุทธรูปปางห้ามญาติ หรือเรียกว่าปางห้ามสมุทรมาจากเหตุการณ์ที่พระพุทธเจ้าทรงห้ามทัพพระญาติที่ทะเลาะแย่งน้ำแม่น้ำโรหินี และทรงแสดงพุทธปาฏิหาริย์ห้ามฝน ห้ามลม ห้ามน้ำ เพื่อโปรดพวกชฎิลสามพี่น้อง การบูชาพระพุทธรูปปางห้ามญาติหรือปางห้ามสมุทรนี้ จะช่วยเสริมบารมีด้านความสามัคคีในหมู่พี่น้อง ห้ามทุกข์ ห้ามโศก ห้ามโรค ห้ามภัย และสอนใจให้รู้จักการประนีประนอม และใช้ปัญญาแก้ไขปัญหาอย่างสันติค่ะ สุดท้ายนี้หากท่านต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับการพยากรณ์ดาวจันทร์ลัคนาราศีอื่นๆ สวัสดีค่ะ